ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องลงหญ้าให้งัวก่อน นี่เพิ่นก็กิน นี่ครับ ใส่ล่างบ่ค่อยกินได้พี่น้องเอากองไว้กินดีดีครับ นี่ ชาลูเล่นะครับว่าสาวทองแรก นี่ครับไปแล้ว ถ่วงบ่ได้เลย ไปล่างแล้ว หาหมูแล้ว อากาศเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นว่าแม่พันธุ์แม่บอกยกคอกนะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา ครับนี่ก็เป็นเล่ นี่ก็เป็นกัดนะครับ กัด ใส่หญ้าใส่ล่างไว้นี่พี่น้อง มันก็กินดี แป้งกุหลาบเป็นหญ้าที่ บ่ออกดอกเลยพี่น้องว่ากินดีดีครับนี่ เอาฟางเอาหญ้าใส่ไว้เลย เพิ่นอยากให้เพิ่นกิน ตามอัธยาศัยไปเลยครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา เลี้ยงว่าต้นน้ำเลี้ยงว่าสายพัฒนา ขาดไปเลยคือหญ้านี่แหละครับกับฟางปลูกไว้พี่น้อง นั่นก็เป็นบามันนะครับบามันแดง นั่นกำลังกินอยู่นะครับ นั่นก็อีกส่วนหนึ่งพี่น้อง เอาไปกองไว้เพิ่นก็ย่างกินอยู่แบบนี้แหละครับ เป็น ว่า แม่พันธุ์อยู่คอกนะครับ ผมเลี้ยงว่าต้นน้ำว่าแม่พันธุ์ผมก็ แยกออกมาแบบนี้แหละครับว่าผูว่านมว่ารุ่น ว่ายานมผมก็แยกไปอีกคอกหนึ่งพี่น้อง นี่เป็น ช่วงนี้ผมก็ยังบ่ได้ปล่อยนะครับยังบ่ได้ปล่อยลงแปลงที่ทำนาเพราะว่า ก็รอแต่น้ำแห้งอัดฟางพี่น้อง ก็เลยตัดหญ้าให้งัวกินอยู่คือเก่านะครับ อยู่คือเก่าก่อนรอแต่อัดฟางไว้ก่อนเก็บฟางไว้ เก็บฝากพี่น้องเฮา เลี้ยงง่ายครับขอให้เตรียมพร้อมไว้นะครับบ่ว่าสิเป็น หญ้าเป็นน้ำเป็นฟางเป็นคอกแบบนี้ครับนี่ หากันแล้วพี่น้อง นี่ไปแล้ว เงยยางวนกินอยู่ประมาณนี้แหละครับ มีฟางให้กินน้ำเอาฟางไว้น้ำ นะครับนี่กัดดำ ล่องเอามาปรับเอามาพัฒนาล่องเบิงสายเนื้อพร้อมพี่น้อง สายสวยงามน้ำ เลี้ยงควบคู่กันไปนะครับ การปรับการพัฒนา อีมาเตอร์ก็มีอีกอยู่อีกคอกหนึ่งพี่น้องนะครับ ผมก็เอามาปรับไว้น้ำนะครับ นี่ก็เป็นบามันนะครับ บามัน นี่นะครับ เป็นลูกสาวเจ้าแจ็คพอตร้อยล้านพี่น้องนี่ ลูกสองในท้องนะครับ ลูกสองในท้องฐานะท้อง ก็กินแยกออกมา แต่ก่อนเป็นคอกไม้พี่น้อง เป็นคอกไม้นะครับ คอกไม้ผุไม้พังฝนตกใส่ได้ปีหนึ่งพอดี <laughs> นะครับ ได้ปีหนึ่งคอกไม้ยูคานะครับ การทำรางทำคอกให้งัวกินกะ ดีอยู่พี่น้องแต่ขอให้นี่ผมก็เลยปรับมาเป็น สันไทยเพิ่นก่อนนะครับ เพราะว่า มันผุมันพังนะครับ แก้ปัญหาช่วงหน้าฝน ฝนตกว่าก็มายืนกินอยู่นี่แหละครับพากันเข้ามากินเลยทุกตัวนะครับ ช่วงนี้ฝนหยุดตกแล้วผมก็เลยเอาไปกองไว้นะครับใส่แดดใส่ห่มไว้เพิ่นก็พากันกินแบบง่ายๆพี่น้องนี่ สถานที่ก็ประมาณ ไร่กว่าๆพี่น้องนี่หน้าคอก เตรียมไว้เลยสลับ ร่างใส่อาหารให้งัว เพิ่นก็กินแบบนั้นล่ะ เลี้ยงง่ายนะครับไอ้สายเนื้อเนี่ยผมว่า โครงสร้างเพิ่นบ่สูงแต่เพิ่นได้หนานะครับเนื้อหนังมาเร็วมาเต็มหนานะครับ ได้เห็นเพิ่นจ่ายลูกมานะครับที่ผมได้ผสมบีมันเตอร์ แล้วมันก็ออกหนาลึก ครับโอ้ผมว่าเนื้อหนังเพิ่นเร็ว ครับ ผมก็เลยเอากัดมาเอาเล่มาอีกนะครับมาผสมกับ บีมาเตอร์ไว้นะครับเอามาปรับพัฒนาลองเบิ่ง ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับพรในดีพรในเลิศ รวมบรรดาพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าวว่าสวัสดีครับ